Soy protein KCM กับ soy protein MATELL ตัวไหนดีกว่า รสชาติคุณภาพแล้วก็ราคา อยากให้เพื่อนๆเอาข้อมูลนี้ไปตัดสินใจเลือกเอานะครับ เอาเรื่องรสชาติก่อนเลยครับ เป็นจุดหนึ่งที่หลายคนเลือกจากตรงนี้เลย ส่วนตัวซันจิชอบ KCM มากกว่าครับ เพราะถ้าเราเปิดถุงดมนะ อืม ตัวเนี้ยจะกลิ่นเหมือนแบบช็อกโกแลตบราวนี่เลยครับเขาเขียนว่าเป็นโกโก้จากเนเธอร์แลนด์ด้วย แล้วรสชาติเขาเนี่ยจะสากน้อยกว่า แล้วก็หอมช็อกโกแลตกว่าตัว MATELL นะ ส่วนตัว MATELL ที่ซันจิลองชิมเนี่ยกลิ่นถั่วมันจะแรงกว่าตัว KCM ครับ ตัวเนี้ยข้อดีก็คือมันสากกว่า มันก็เลยทำให้กินแล้วอยู่ท้องกว่าตัว KCM นะ มาดูเรื่องคุณภาพกันบ้างครับ ถ้าเราดูเพียวๆจาก Nutrition Fact เลยเนี่ย เราจะเห็นตัว MATELL clean กว่าครับ แต่ซันจิสงสัยอยู่จุดหนึ่งนะ ถ้าเพื่อนๆดูจากส่วนประกอบสำคัญตรงนี้นะครับ เราจะเห็นว่า สอง ตัวเนี้ยส่วนประกอบเหมือนกันเป๊ะเลย ก็เลยแอบสงสัยว่า MATELL มัน clean กว่าจริงหรือเปล่า หรือเขาอาจจะปัดลงให้มันเหลือศูนย์ แต่ข้อดีของ KCM เนี่ยเขาจะมีเสริมแคลเซียมมาให้ด้วยตัว MATELL ไม่มีนะซันจิสรุปให้ว่าคุณภาพคล้ายๆกันใกล้ๆกันเลยครับ เพราะต่อให้ MATELL ไม่มี carb ไม่มีไขมันจริงๆนะ มันก็แคลต่างกันแค่แบบ สิบ กว่าแคลครับส่วนเรื่องราคาครับ ถ้ามี flash sale หรือโค้ดลดเนี่ย ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ แปดเก้า บาท ตัวนี้ก็จะอยู่ประมาณ สิบสองถึงสิบสาม บาทนะ สรุปครับถ้าให้เลือก สอง ตัวนี้เนี่ยซันจิเลือก KCM นะ เพราะส่วนตัวไม่ได้ซีเรียสกับ carb หรือว่าไขมันที่มันแค่แบบ สอง กรัม หนึ่ง กรัมเนาะ และอีกเรื่องหนึ่งหลักๆเลยคือ KCM มันกินง่ายกว่าครับ ส่วนเพื่อนๆชอบแบรนด์ไหนมากกว่ากันก็ลองคอมเมนต์แชร์เพื่อนๆกันได้นะ